เสียบั้งไฟไปเอ็ดอัน
จูดบั้งไฟบ่เดี๋ยวนี้
ทางบ่แตก
โอ้ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้แม่น้องลมเหนือก็จะมาพาทำตุงใยแมงมุมแบบรูปดาวกระจายแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกรรไกรนะคะ โอ๊ย มีตัดก็ได้ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นตัดปลายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำไม้เสียบลูกชิ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ไอ้อะไร ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะเนี่ย ไม้นี้แม่ลมเหนือจะใช้ขนาด 5 นะคะ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็จะแยกจุดกึ่งกลางไว้ที่ 2.5 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อที่ให้ตุงมันเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอได้จุดกึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็จะใช้ด้ายนะคะ ด้ายสีเหลืองก่อนค่ะ มาพัน จะสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแม่ลมเหนือจะใช้สีเหลืองก่อนค่ะ อยู่จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พันให้แน่นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายหลุดนะคะ นี่ค่ะ ก็พันสักสองรอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออกให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พันเลยค่ะ นี่นะคะ พันแบบนี้เลยนะคะ ให้แน่นๆนะคะ พันกี่รอบก็ได้ค่ะ แบบให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้ด้วยค่ะ พันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ จะทำให้เป็นตุ่มๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้แน่นๆนะคะ จะได้ไม่หลุดค่ะ จะเป็นลักษณะตุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เศษไหมพรมอย่างนี้เราตัดทิ้งเลยค่ะ จะได้ไม่เกะกะนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะพันอย่างนี้ค่ะ คือเริ่มต้นจากไม้แรกอย่างนี้นะคะ เริ่มต้นจากไม้แรกนะคะ พันหนึ่งรอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ไม้ที่สอง หนึ่งรอบ แล้วก็ไม้ที่สาม หนึ่งรอบ แล้วก็ไม้ที่สี่ หนึ่งรอบครบนะคะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะพันไปแบบนี้นะคะ กี่รอบก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ แม่ลมเหนือจะเอาแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพันมาอีกตรงนี้ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งรอบนี่นะคะ จุดเริ่มต้นจะเป็นตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ เก็บปลายไหมค่ะ แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มที่ ไหมสีขาวนะคะ รัดเลยค่ะ รัดตรงที่ตัดทิ้งนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ รัดให้แน่นๆค่ะ รอบเดียวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดอีกทีนะคะ วิธีต่อไหมค่ะ นี่นะคะ ดึงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วหมุนไปที่ นี่นะคะ ข้ามหนึ่งไม้ ข้ามข้างล่างนะคะ สังเกตนะคะ ข้ามข้างล่างไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาพันที่ไม้นี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้ามอีก ไม้หนึ่งนะคะ แล้วก็มาพันตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ปลายไหมนี้เราตัดทิ้งได้นะคะ เพราะว่ามันจะเกะกะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พัน ข้าม แบบนี้นะคะ พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้มันได้รูปร่างนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างนะคะ พัน ข้ามข้างล่างนะคะ เนี่ยก็จะได้เริ่มมีรูปทรงแล้วค่ะ พันข้ามข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงข้างล่างนี้ค่ะ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้แม่ลมเหนือจะเอาแค่นี้นะคะ คือจะเอาขนาดแค่นี้นะคะ ใกล้จะสุดไม้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายไหมเหมือนเดิมค่ะ เก็บปลายไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่ ตรงนี้นะคะ มุมนี้นะคะ หันขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะรัดไหมอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ รัดไหมตรงมุมนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ รัดแบบเมื่อกี้นะคะ คือผูกไว้ให้แน่นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ลอดข้างล่างอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ลอดไปอย่างนี้แล้วก็ มาพันตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาพันตรงนี้หนึ่งรอบเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ มาตรงนี้ค่ะ พันหนึ่งรอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มาตรงนี้ เดี๋ยวตัดปลายไหมทิ้งค่ะ เพราะว่ามันแน่นแล้ว แบบนี้นะคะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ พัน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 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวใกล้จะได้รูปร่างแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่ลมเหนือจะใช้ด้ายไหมพรมสีชมพู สีบานเย็นนี้นะคะ สีอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วเราก็จะแต่งที่ขอบดาวสีขาวนี่นะคะ เมื่อกี้เราตัดปลายไหมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ต่อปลายไหมแบบนี้นะคะ รัดเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามนะคะ ข้ามเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ดาวก็จะมีขอบนะคะ จะได้มีสีสันแล้วก็ตัดกับสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พัน เอาสัก3รอบก็พอนะคะ หรือกี่รอบก็แล้วแต่ค่ะ เอาลืมตัดเนาะ ตัดปลายไหมก่อนค่ะ มันเกะกะนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เก็บปลายไหมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เก็บปลายไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็มาทำอีกด้านนี้นะคะ ด้านที่เราตัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ รัดไหมเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะ นี่นะคะ ข้ามเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ พันหนึ่งรอบค่ะ ข้าม พันหนึ่งรอบอย่างนี้นะคะ ตัดปลายไหมก่อนมันเกะกะ พันอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ดาวกระจายแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ หรือว่าเราจะล้อมด้วยได้นะคะ ล้อมดาวกระจายก็ได้ ถ้าเราไม่ล้อมเราจะใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องเก็บ ที่เป็นไม้โดยการพันนะคะ พันไว้ด้วย ไหมพรมนะคะ แต่ว่าอันนี้แม่ลมเหนือจะ พันรอบดาวนะคะ เราก็ไม่ต้องตัดปลายไหมนะคะ แล้วเราก็จะพันไปอย่างนี้ค่ะ พันมาที่ไม้นี้นะคะ มาที่มุมนี้ค่ะ แล้วก็พันหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็มาที่ไม้นี้นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็มาที่ไม้นี้ค่ะ อีกหนึ่งรอบ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งรอบ ตัดกับ สีนี้นะคะ ให้มันเด่นนะคะ แล้วก็เอาตัดตรงไหน เอาตรงนี้ คือเราตัดมุมนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วเราก็มารัดไหมพรมเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววางก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็พันไปอีกค่ะ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
พันสีขาวเสร็จก็ต่อด้วยสีเหลืองนะคะ ไปเรื่อยๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมีตุงใยแมงมุมสวยๆน่ารักมาฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ